เปิดไมค์ด้วย
คือบ้านแต่ที่จะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไม่มีของ พี่ตามมาปะน่ะ
อืม
ตามมาพี่ตามมามาเอาของเร็ว
ของเพียบเลยอะ
ให้ไวที่สุดให้ไวที่สุด
ของเพียบเลยอะ
ของอะไรเพียบเลย
กระเป๋ายังมี
หนึ่งสอง
กระเป๋ามีสองอันนะ
อุ้ยอืมเป็นไรอีกตอนนี้ก่อน อยู่ตรงไหนอะ
อยู่เบอร์สี่อะครับ ไม่เอา
เป็นไงเอ้า เฮ้ย เฮ้ย กล้าเหรอมีใครอีกไหมวะในเนี้ย ผู้ดีมันอยู่ไหนวะเนี่ย น้องพีมาไหนวะน้องพีไปไหนวะ ไอ้กระเป๋า ไปดูกระเป๋า ไม่มีใครยิงกระเป๋าเลยเหรอ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแล้ววิ่งลงเลย กระสุน ใครมาวะ ใครยิงใครยิงตรงไหน โอ้ยยังไง ไหนอีกตัวนึง
Double kill.
อ๋อเก็บเลยครับ
Triple kill.
เยี่ยม อืมเก็บแล้ว ทำไมมันไม่มีกระเป๋ามาฝากบ้างวะ เดี๋ยวขอหากระเป๋า
มีเรื่องที่เก็บมาอีอีได้กระเป๋ามา
ไหนมี
มีที่เก็บแล้วอะ
เออเก็บไปเถอะจะให้เลยอะ บางทีตามมาเถอะตามมาคุ้มกันมา มาช่วยกันคุ้มกันดิ วิ่งมาเลยวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาดูคนด้วย วิ่งมาพยายามดูคนด้วย
เยอะหนึ่งที่เป็นสอง สองหนึ่งสองไปแล้ว
เออเป็นไร
เดี๋ยวตายดิ
เฮ้ยมีคนมา ใช่ทีป่ะ
เนี่ย
ไม่เออตกใจหมดว่าใครมา โอ้โหมีคนมา
โอ้ทำไม
อืม
ที่
อ่าก็ไม่รู้อ่ะปลอดภัยไว้ก่อนนะ แบบนี้ไง
เดี๋ยวมันเยอะ
Quadra kill.
ตรงไหนตัวน่ะใครยิงได้ไหน
ที่ไม่เคยนะ ที่เราเรียนมากินได้
เรียบร้อย เรียบร้อยไปเก็บเลย
Dominating.
<coughs> มีตรงไหนอีกวะ อืม กำลังหมาเลยวะ ได้กระเป๋าด้วยใช่ไหม ถุงกัน ทีระวังเด้อมาเด้อ ตามมาเดี๋ยวไปยิงกันให้ ใครโดนยิงใครโดนยิง เดี๋ยวไปหา อ๋อ อ๋อล้มไปแล้วอืม
ตายแล้ว
ก็ใช่ไง เก็บไปเลย
เก็บไปเถอะ
ใครโดนยิง
ที่เขา อุตส่าห์ไว้ใจไม่คิดอย่าง
Unstoppable!
มีหมวกตายิงด้วยเหรอ มีหมวกตายิงด้วย
ใส่พี่ได้ไหม ยิงได้ยังอ่ะ ได้แล้วก็มาเอ้ย
กูเอง
คนว่ะ
Rampage!
ไม่คือไม่คือ
อืม เออ นี่ไง
เลือกได้ยัง
อืม
ของอยู่นี่
เฮ้ย
ดูดูดูบัตรเขียนได้ยังนะ
ของอยู่นี่
เก็บมันให้ได้มันอยู่ไหนวะ
ดูดี
พี่มาพี่มา
รู้สึกรู้ชอบพายาตาโต
อืมอืม อืม
Killing spree!
หนัก
เขายิงพี่ตรงไหนนะ
ไอตัว ไอตัวที่เรายิงไปเนี่ย
ไม่ใช่มันเพิ่งขึ้นรูปนะของพี่อะ
ขึ้นขึ้นตั้งนานแล้ว
เอ้ยนู่นอีกหนึ่งตัว พี่ยิงใครอ่ะ พี่ยิงใคร อ๋อ มึงมึงมึง
Killing spree!
แล้วทำอยู่ไหน
มีต้อง มีต้องเสาอีกหนึ่งตัวแป๊บนึง เก็บของก่อน เออนะมีต้องเสาอีกหนึ่งตัวนะพี่โดนยิงแล้วนะตรงตรงตรงหินดิกองหิน ตรงหินมีหนึ่งตัว
โอ้
โอ้โห ไม่น่าบอกนะมันโดนยิงตายก่อนเลย
ชนะเว้ย ได้อีกสักสี่ตัวแล้วเนี่ย
ของอยู่นี่
แอบแอบอยู่หลังเสานั่นเอง รู้ว่า
ก็บอกแล้วว่าอยู่หลังเสาหลังเสา เปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วไง
มันต้องน่ากลัวเนี่ย
หาเก็บแถวนี้ก็ได้แล้วนะเราอะมีเนี่ย ไม่ได้ปืนที่ต้องการเลยวะ ปืนไฟเหลืองไม่ใช่เหรอเฮ้ยมัน มันออกแน่ไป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 
Killing spree!
อืมอืม
เอาหลบลูกกระสุนเก่ง พี่หลบลูกกระสุนเก่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน น้องพี่พยายามอย่าไปคนเดียวที่
สีม่วงที่ว่า ไม่เห็น
เว้ยขอโทษทีนะครับไอหน่อย น้องพี่อย่าไปคนเดียวสิน้องพี่ชอบไปคนเดียว จะบอกไว้ก่อน
ที่เดียวเราเป๊ะเลยอ่ะ
คือว่าชุบไม่ได้เลยนะจะชุบไม่ได้เลยนะเพราะมันไกลจัด
ไม่มีที่ชุบโลก มีแต่ซื้อเอา
Killing spree.
ดีวะ
ก็ยิงมันล้มแล้วนะไปเอาดิ แต่ช่วยยิง
ของอยู่นี่
ยิงแถวนี้แหละ พวกมันมากันเต็มเลยแถวนี้ แปลกเหมือนกันว่ะ
ถ้าของอะคุณแดงอะ
ไม่เอาแดงไปนะ ไปพี่ตามเข้ามา ไปเป็นคู่ที่เราอะ
ระวังนะ
บางทีนั่นแหละระวังหลังให้ด้วยช่วยกันระวังดูไป
พี่ระวังนะไอ้ที่เป็นที่ อะไรวะพี่หัวใคร
ไปยิงหัว
เหี้ยคน
ตรงไหน อ๋อ
ไอ้หกตัว
ลงไปแล้ว
ตีมันไม่เหลือปะ
ของอยู่นี่
คนละใกล้ละตาย
ของอยู่นี่
เอามา ไม่ชอบตายยายอ่ะ
พี่น้องพี่ไปไหน พี่ยิงมันได้ไหมน่ะ
แต่ตัว ตายตาย ที่ไม่ล้มหกตัวที่คุณยิงที่ล้มหก
เออ
อีอีอี อี
ของอยู่นี่
เจอคนตรงไหนจะวิ่งไปตรงนั้น
Killing spree.
ยิงรอบๆแถวนี้เลยเดี๋ยวมันก็เข้ามาเนี่ย อีกแปดตัวเนี่ย
มีคนเอา สามเหลือ
ไปเลย เหรอ พี่ไม่เหรอเอาไม่รู้
เอ้า โอ้ โห พี่ได้หมุนแผล
เดี๋ยวสิ
มาสามหนึ่งวะ
สี่
อันนี้สามสี่ ห้า สี่คือเราหนึ่ง
เอ้ยมาเข้าไปตรงบ้านแล้วพี่
อะไร
เข้าไปตรงบ้านแล้ว โอ้ยเป็นไง
มีตัวพายาก
อ่าปืนที่ได้มาแล้ว มึงเจอปืนที่กูได้มึง ไปแค่ไหนกูก็จะเก็บมึงให้ได้ให้ดู เฮ้ย นี่กูได้แล้ว เอ้ากูเรียบเลย สัตว์เอ้ย
ได้แปดตัว
เข้าแล้วเป็นไงอ่ะ
ตึ้ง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  ไม่เชื่อพี่ไง ว่าพี่ได้แปดตัวไม่เชื่อพี่ไง
ได้ที่หนึ่งอ่ะ
อืมพี่เล่นเก่งนะพี่พี่ได้แปดตัวแล้ว
มานอนมา
เดี๋ยวนะ ใช่ นอกรัก
อืม
Been under, out of fire, like a magnet cigarette. Look at my face, covered with rust, but the smoke in my eyes. I see my friends smoking up below. Open your eyes, but the tears falling down.
แม่มาได้ปืนในนั้นตอนสุดท้ายนี่เอง ปืนแรง หืม ปืนที่บอกไฟแหลมที่
คุณปากแหลม
เขายิงที่ว่า ยิงระยะไกลได้เลยอ่ะ
พี่ได้ตัว
ปืนนั้นนะโอ้โหสุดยอดเลยอะถ้าได้ปืนนั้น อ่าไอ
นะ เป็นผม อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
จะได้โดดเนี่ย เอ้ามันโยนให้เบอร์สองเนี่ย โยนให้เบอร์สองทำไม ไม่โดดเลยเหรอ
เยี่ยมเลย
กระจายเลยใช้บ้านใช้บ้านมัน
อืม
เออ ทีอะทุกทีอะ
แบ่งกันไม่ได้เอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
อะไรเนี่ย
เออ
มันขึ้นมาทางไว้ทำไม เอ้าใครมาอุดทางไว้ไปหมดเลยนะ
ของอยู่นี่
อยากรู้ว่า
อุดทางคนเยอะเลยมึงนั่นแหละ โอ้มาอุดทาง
ไม่มีของเลยอ่ะ
หาที่เขาก็วิ่งหากัน มีไม่มีของก็ไม่มีของอย่างนั้นเลย มีไม่อยู่ตรงไหน มีอยู่ตรงไหน ตรงไหน ไอ้เหี้ยเป็นไปไหน ข้างบนนี่ไปไหน ไหนฝั่งไหนซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ไหนอ่ะ ตรงไหนล่ะ อ๋อไม่ใช่ไปแหลมนี้ที่ไหนล่ะ อืมเดี๋ยวมาเอาเสียฟอร์มเลย
นะ
อืม ไปแล้วมันไม่ใช่หรอก